ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง TV มินิไบค์นะครับผมก็วันนี้เราจะมา ปรับโช้คให้มันสูงขึ้นแข็งอ่อนนะแล้วก็ด้านหน้านะ ก็ เดี๋ยวอันนี้ก็คู่มือเนาะคู่มือแล้วก็วิธีการปรับนั่นนี่นู่นนี่นั่นแล้วแหละเดี๋ยวปรับยังไงเราก็จะ มาอธิบาย หลังทำเสร็จแล้วกันครับผมก็เดี๋ยวทำกันเลย ไป นี่น่าจะเห็นอยู่นะฮะบ้านก็รกๆหน่อยนะ ก็ ตอนนี้ปรับทั้งหน้า ประมาณ6จิกนะฮะ6จิกก็ตามสมุดคู่มือที่มีบอกว่า15จิกอะไรนี่แหละแข็งอ่อนเนาะก็โอเคฮะลองขับมาละแล้วก็ข้างหลังปรับ ไอ้ตัวนี้ความแข็งตัวนี้มันมี7ระดับนะฮะปรับเป็น6ฮะส่วนอันนี้มันมี15ผมปรับ11ฮะก็แข็งฮะประมาณแบบ แข็งอ่ะ ก็แข็งแข็งหนืดหนืดนะฮะประมาณนั้นแข็งแข็งหนืดหนืด ผมตั้งกล้องไม่ได้เนาะ อยู่คนเดียว ก็จะเห็นได้ว่าท้ายมัน รู้สึกสูงขึ้นว่ะนิดนึงนิดเดียวฮะนิดเดียว เพราะผมไม่ได้ปรับสุดนะปรับขึ้น อีกระดับหนึ่งจะเป็นสุดนะ อีกระดับหนึ่งมันจะสุดแต่ก็สูงขึ้นนะโดยปกติ มันจะ ไอแฮนด์ตัวเนี้ย จะสูงกว่าท้ายนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูฮะ ประมาณนั้นแหละ ก็ตอนนี้ก็ท้ายมัน สูงกว่าแฮนด์นิดนึงอะนิดนึงก็โอเคอยู่ฮะแล้วก็ลองขับมาถือว่าโดยรวมก็โอเคฮะช่วงหน้าก็ไม่ยุบมากไม่อะไรมากไม่ยวบฮะ ช่วงหลังก็ ปกติมันก็ไม่ยวบแล้วแต่ว่าผมสายซ้อนนะผมก็เลยแบบว่าแข็งแข็งตึงๆหน่อยแล้ว ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะก็ประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะทำตามคู่มือที่มันบอก โดยรวมโอเคฮะ วันนี้ก็คง มีแค่นี้แหละวันนี้แค่ปรับโชคลองดูทำเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ก็ กาดหม้อน้ำนะส่วนกาดหม้อน้ำผมหลายคนแนะนำมาครับแล้วผมก็ไปดูในกลุ่ม R7 นะ R7 เขาบอกว่าสรุปแล้วใส่กับของ MT07 ได้ฮะ เพราะว่าใส่ได้สั่งมาได้เลยฮะผมสั่งมาแล้วประมาณ ไม่กี่บาทนะไม่กี่บาทขอไม่บอกราคาดีกว่าเดี๋ยวแฟนถามนะฮะ ก็ มาเนี่ยนะกาดหม้อน้ำสั่งมาแล้วขอบคุณสำหรับคนที่แนะนำนะ โอ้เพิ่งตื่นสำหรับคนที่แนะนำกาดหม้อน้ำก็ขอบคุณมากนะแล้วก็เรื่องท่อเรื่องอะไรขอบคุณสำหรับคนที่แนะนำผมนะเพราะผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะครับก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามด้วยนะครับก็ ติดตามผลงานผมไปเรื่อยๆก็ขอบคุณมากเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีโกโปรหรือกล้องติดหมวกนะผมก็ งบน้อยด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามีเงินซื้อรถจะมีเงินซื้อนั่นนี่เนาะ ก็ซื้อรถหมดแล้ว <laughs> ครับผมเงินมันก็รถมันก็ดาวแล้วมันไม่ใช่ว่าจะซื้อสดมาดาวเอาก็ดาวผ่อนเอาใครอยากรู้ว่าผ่อนดาวไงก็เม้นใต้คลิปแล้วกันครับจะให้ความรู้แล้วก็เดี๋ยวผมไปที่ศูนย์เลยแล้วก็ว่าอย่างนั้นอย่างนี้แบบนั้นแบบนี้แบบไหนนะฮะ โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบให้กดไลค์ถูกใจกดแชร์แท่งแคร์กด Subscribe นะครับถ้ากล้องไม่นิ่งต้องขออภัยนะครับผมใช้มือเปล่าจับกล้องครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ รู้สึกว่าท้าย สูงขึ้นครับสูงขึ้นเยอะเลย สูงขึ้นเยอะเลยถ้าอยากเห็นภาพโดยรวมในรถก็ลองไปดูในเพจ TV มินิไบค์ ได้นะครับผม อาจจะยังไม่ค่อยลงรูปเท่าไหร่แต่เดี๋ยวผมจะลงให้ดูบ่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ